บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพลานังปฏินานันจะเสวนาปูชาจะปุเชนียนาเอตมังคลมุตังปฏิรูปเทสะวโสจะปุเพจักตันปุญญาตาอันตมังสัมปนิทิ จะเอตมังคลมุตตมังพาหุงสันจันจะสิปัญจวินัยโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังอุปทารัสสะสังฆโหอนากุราจังกมันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยันจะยาตากานันจะสังฆโหอนะวชานิกามานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปปามัจจปานาจะสัญญโมอปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวโตจะสุตสุสีจักตัญญุตากาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวัจสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสกัญชาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมจริยันจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพันธวรปราชิตาสัพพทัสโสถิงขจันติตันเตสังมังคลมุตตมันติบทที่สองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทาวาหุราวาสเกสุวายังรัตนปณิตังนโมสมังอติตถาเคตานะอิสัมปิพุเตรัตนปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคามาตังปณิตังยะทัคคาจาสกยมุนิสมหิโตนะเตนะธัมเมนะสมจิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโตปรินเรยีสุจิงสมาธิมนันตาริกันจามังหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคละอัฏฐสัพพสตังปัสสัทธาจันตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุภตาสาสาวกาเอเตสุจินานิมหาวนานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาธัมเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนามิหิเตปฏิปตาอมตังวิคันหะรัฐามุนานิพุติงพุชมนาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนาปุรานังนวังนัตถิสัพพวังวิรัตตจติตายติเกภวิสสิงเตขีนาพิชาวิรุหิจันทานัพพิ ตีทีรายถานยามปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวะอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตลาปชาอันตะทันตสะโปสัสสานิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนคันทโปนะมาโรสหพมุนาชิตังอภิชิตังอจิราจถารูปัสสะชันตุโนบทที่สี่บทสวดเกปุตตะสูภาสิตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอธาตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมยมา อิติกิริยมาปิตกสัมปทานเนนะมาตกะเหตุมานะยะคะเหยมาอากาปริวาระวิตกันเกนะมาทิฏฐินิชานขันติยมาภัพพารุปตยมาสมโนนะคลุยถาตุมเมเหอันตนาวะทเยยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอันสวัชชาอิเมธัมมาบิญญูพระหิตาอิเมธัมมาสมตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุมเมเหปัชชะเหยาถะยถาตุมเหอันตนาวะชะเหยาถะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาบิญญูปสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุมเมเหอุปสัมปชะวิหายาถาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปเนยติชีวิตตมะปะมายุงชลูปนิตัสสะตัสสะนะสันติตานาเอตังมะยัง มะระเนเปคามโนปุญญานิกาลิยาถาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตตมะปะมายังชลูปนิตัสสะนะสันติตานาเอตังมะยัง มะระเนเปคามโนโลกามิสังปัญชเหสันติเปโขโยธากายเยนะสัญญโมวาจายะอุทาเจตสาตังตัสสะเปสัสสะสุขายะโหติยังชีวะมโนปปะกะโลติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุข มาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉันติธัมมจารีสพเพสังขารานิจาติยถาปัญญายาปัสสติอาหาทิมินาติทุกเขสัมเมโควิสุทธิยาสพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายาปัสสติอาหาทิมินาติทุกเขสัมเมโควิสุทธิยาสพเพธัมมานัตตาติปุญญ ยถาปัญญายาปัสสติอาถาทิมินาติทุกเขสัมเมโควิสุทธิยา บทที่สิบเก้าบทสวดอปนกชาดกอปนกชะ นะเมเกทุติยังอหูตกิกาเอตาทานัญญายะเมทาวีตังคะเหยยะอปนกังพาหุงเวสรนังยันติปภะตานิวานานิจะอาลามะลุขเจตยานิมนุสสาพยะตันชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรมะมุตตมังเนตังสรมะคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติโยจะพุทธะจะธัมมันจะสังฆัญจะสนังคโตจันตาริอริยสัจจานิสัมปันปัญญายปัสสติทุกขังทุกสมุปปทังทุกขัสสะจะอาคิกมังอริยจักอกังคีกังทุกขูปสมะคามินาเอตังโขสรนังเขมังเอตังสรมะมุตตมังเอตังสรมะคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดพระเตกรคาถาอตีตานานาวะคัมเมยะนัมปิตังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่ถึงยะถาติตังปะหินันตังปนันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนาไปแล้วสิ่งที่ยังไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันตโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรัง อสังกุปปังตังวิธานันุปเลยพเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมในปัจจุบันไม่งอนงันไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นบุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองให้ปลุกปลงเถิดอันเชวะกักิจจวัตตปังโกชัญญาวนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังคารเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตปิงอโหรัตตมทันติตันตันเวพระเตกรัตโตติสันโตอติกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยการฉะนี้แลบทที่แปดบทสวดปิณฑปัจเจเวคณปาฐาชราธัมโมมหิชรานาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณะนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัมเพหิเมปิยหิมนาเปหินานาภโววินาภโวเราจะเป็นต่างๆคือจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกมหิกัมมัทยโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปิเสรโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล กัมมัสสโกมหิกัมมัทยโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปิเสรโนเรามีกรรมของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกาลิสามิกาลยานังวาปะกังวาตัสสะทายโทภวิสามิรตะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือจะต้องได้รับผลการนำสืบไปเอวังอเมหิพินหังปัจจเวคิตปังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาวิญญาคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัมเพปิปนิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสพเพเทวานุโมทันตุสัมภะสัมปติสิทธิยาทหังทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปเจกนันจะยังพระลาหันตนันตเตชินะละขังพันธมิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเรเปคะเลโพธิทะเลตหิงตาธรรมะทาเนนะภวันตุปุชิตาโสถิงกโลเตทาวิหารวัชเรเตราจมัชชานาวกาจะภิกขโวสรามิกาธนปฏิอุปสกาธามาจเทสานิขมาจะอิสลาสัมปนภูตาสุขิตาภวันตุเตชยาภุชาเยปิจันทสัมภวาสเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวาลังปฏิจเตสัมเพปิทุกขัสสะกโลนตุสังขยังถาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัมเพปีธัมมะจาริโนวุทิงสัมปานุเป เนยามะธัมเมรยัตปะเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวด สัพพปฏิทานคาถาปุญญสิทานิกตัสสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหตุสันตานัตตาปนามกายเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตทโยตินถาเมจาปยทิถาวาอัญเยมัชตาเวลิโนสันตาติสันติโลกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกาปัญเจจกตุโวการาสังสารันตาภวังพเวยังตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเจจิมันนปชานันติเทวะ เตสังนิเวทยุง มยาทินานะปุญญานามโนทนาเหตุนาสเพสตาสทาโหตุอเวราสุขชีวิโนเขมปะทันจะปโปตุเตสาสานิสตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสังเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจนถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุโมทนาให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น วัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลต่างๆในพระคาถาจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการเจริญจิตสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยรักษาสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยติทุกท่าน สาธุ สาธุ สาธุ